ค่ะกับสวัสดีนะคะท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์นิธินันท์มากๆนะคะ ที่กรุณาแนะนำพวกเรานะคะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เราสี่คนได้มาพูดคุยกับทุกๆท่านในงานสัมมนาประจำปีของสมาคมเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์ ซึ่งปีนี้เราดีใจมากว่าเราได้มาจัด onsite เพราะว่า สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องจัดออนไลน์มาตลอดก็ดีใจนะคะที่ได้เห็นหลาย ๆ ท่านนะคะ ได้มาร่วมงานในวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะ แต่แน่นอนนะคะวันนี้ที่เรามาเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่เราอยากจะรู้มากเลยนะคะ ก็คือว่าแล้วเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะในปีนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ปีนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นปีต่อ ๆ ไปด้วย ตอนนี้เราก็เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าโลกเราเนี่ยก็คือเข้าสู่นะคะภาวะถดถอย เศรษฐกิจถดถอยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจหดตัวนะคะ แต่อย่างที่ ไอ เอ็ม เอฟ หรือว่า World Bank ประมาณการก็คือว่าเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยมันโตช้ากว่าปีที่แล้ว คือมันโตช้าลงช้าลงนะคะ ซึ่งแน่นอนพวกนี้มันก็กระทบใช่ไหมคะกระทบเศรษฐกิจไทยด้วย เพราะเราก็พึ่งพาเศรษฐกิจโลกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นส่งออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนำเข้าลงทุนหรือว่าแม้แต่ท่องเที่ยวเองก็ตาม พอมาเจอวิกฤตนะคะภาคการธนาคารนะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนยิ่งตกใจใหญ่เลยว่าอุ๊ยแล้วอย่างนี้เนี่ยทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ยจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยมากกว่าที่ ไอ เอ็ม เอฟ เคยคาดไว้ตอนเดือนมกราไหม แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกัน แต่แน่นอนจีนใช่ไหมคะจีนเนี่ยก็เป็นแสงสว่างนะคะของพวกเรานะในปีนี้ เพราะว่าพอจีนเริ่มเปิดประเทศเนี่ยเราก็เห็นนะคะกิจกรรมทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยเติบโตมากขึ้นนะคะเขาก็นำเข้าของจากเรามากขึ้นด้วยนะคะมีการมาลงทุนแล้วก็นักท่องเที่ยวใช่ไหมคะที่เข้ามาในประเทศเรามากขึ้นด้วย แต่จีนประเทศเดียวคงไม่สามารถจะไปคานนะคะตลาดใหญ่ ๆ ของเราในยุโรปหรือว่าในอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นได้นะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยกันเพราะมีความเสี่ยงเยอะเหลือเกินนะคะในเศรษฐกิจโลกนะคะซึ่งก็จะเกี่ยวกับเรื่องค่าเงินอัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหมคะเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยด้วยนะคะเรื่องเกี่ยวกับราคาของเงินเฟ้อด้วย วันนี้นะคะก็เลยอยากจะมาคุยเอาเริ่มเรื่องแรกเลยกว่าดรอมรเทพ
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับ banking crisis ที่เกิดขึ้นนะคะใน
ครับครับ
อเมริกาในยุโรปเองก็ตามเนี่ยนะคะดรอมรเทพมองยังไงคะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยมากน้อยขนาดไหนแล้วอย่างไร
อ่ะเราเรามาฟังเรื่องแรกกันก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้สิ่งที่เราฟังกันดู ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอส วี บี Silicon Valley Bank ที่สหรัฐอเมริกา มาเรื่อง Credit Suisse ใช่ไหมครับ จะมีต่อไหมจะเป็นโดมิโนหรือเปล่า จะเกิดอะไรเป็นรายต่อไป แต่อยากจะเรียนนะครับว่ามันเป็นปัญหาเฉพาะจุด เฉพาะแบงก์กันมากกว่า อย่างกรณีของสหรัฐอเมริกาน่าจะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกลุ่ม tech บ้าง กลุ่มที่อาจจะมีปัญหาเฉพาะตัวบ้างนะครับ แต่จริงๆมองไม่เห็นเลยนะ ก่อนหน้านี้credit rating ทุกอย่างก็ฟังดูดีถูกไหมครับ แต่ว่าอาจจะต้องมาเข้าใจกันก่อนว่ามันเป็นปัญหาเฉพาะจุดมากกว่า แก้ไขหรือยังเติมสภาพคล่องเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์กลัว เวลาเกิดปัญหาเรื่องแบงก์ก็คือจะลามหรือเปล่า ถ้าเป็นปัญหาที่ลามเนี่ยแน่นอนเกิดวิกฤตแน่ แต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือธนาคารกลางอัดฉีดเงินแบงก์ใหญ่ดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นปัญหาที่แก้ได้คือไม่ใช่เกิดการลามจนทุกคนตกใจเรื่องของเงินฝากแห่ถอน อันนี้เรื่องใหญ่ละถูกไหมครับ ฝั่งยุโรปนะก็ไม่ได้บอกว่า Credit Suisse จะเป็นที่เดียวนะ อาจจะมีก็ได้แต่ใครแต่วันนี้ถ้าสถานการณ์คนตื่นตกใจเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออุ้มไว้ก่อนถูกไหมครับเพราะว่าไม่เกิดการลามนี่ก็คือสิ่งที่สบายใจได้ว่าไม่ใช่ย้อนกลับไปตอนวิกฤตการเงินโลกปี สองพันแปด ที่เกิดการลามนะครับส่วนกลับมาบ้านเราความมั่นใจมีเยอะเพราะว่าเรามีเรื่องของกฎระเบียบต่างๆที่แบงก์ชาติดูแลนะธนาคารพาณิชย์ค่อนข้างจะมีความเข้มแข็งในจุดนี้นะครับ
แต่ผลกระทบทางอ้อมล่ะค่ะดร.อมรเทพมองยังไง อาจจะไม่ได้ผลกระทบทางตรงทางด้านเกี่ยวกับภาคการธนาคาร แต่อย่างเช่น ถ้าเกิดการถดถอยใช่ไหมคะ เราก็อาจจะส่งออกใช่ไหมอันนี้ก็อันนึงที่ได้รับผลกระทบ
อันนี้อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับถ้าเศรษฐกิจโลกไม่ต้องถดถอยแค่วันนี้คนฟังข่าวทุกวันฟังนักเศรษฐศาสตร์พูดข่าวร้ายทุกวันเนี่ยทุกคนก็ตกใจกันแล้วเก็บเงินไว้ก่อนยังไม่กล้าลงทุนยังไม่กล้าใช้จ่ายการส่งออกปีนี้จริงๆก็ไม่ได้ดูดีนะครับเราก็เตือนกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นภาพรวมเนี่ยการส่งออกเองโดยเฉพาะกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์ชิ้นส่วนกลุ่มหลักๆเนี่ยไปตลาดยุโรปไปตลาดสหรัฐก็โตช้าอยู่แล้วหรือที่เราเห็นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็ติดลบถูกไหมครับเราจะบอกว่าส่งออกไปจีนช่วยได้ไหมจีนแน่นอนเราหวังจีนนะเพราะจีนก็ไม่ได้มีผลกระทบในจุดนี้โดยเฉพาะภาคการเงินแต่ต้องระวังนะครับจีนจะนำเข้าสินค้าจากเราจากอาเซียนไปก็เพื่อประกอบและส่งออกไปตลาดโลกเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจีนส่งออกก็ไม่ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นการนำเข้าของจีนเองก็อาจจะชะลออาจจะดูก็ได้ว่านำเข้าสินค้าเพื่อการบริโภคของจีนเพราะจีนยังเติบโตได้การที่เราส่งออกกลุ่มเกษตรแปรรูปสินค้าอาหารกลุ่มพวกนี้น่าจะใช้สำหรับประเทศจีนเขาน่าจะยังต้องการสินค้าจากไทย
ตก ขอบคุณค่ะ จริงๆมีอีกผลกระทบหนึ่งนะคะที่จะเกิดขึ้นจากวิกฤตของภาคการธนาคารก็คือเรื่องดอกเบี้ยใช่ไหมคะดรนะดรพิพัฒน์นะคะเอ่อเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยตอนนี้เมื่อกี้ท่านนายกก็บอกว่าอาจจะไม่ขึ้นเร็วและแรงนะคะเหมือนที่เคยคาดไว้เพราะตอนนี้ต้องประคองภาคการธนาคารโดยเฉพาะในสหรัฐเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยจะเป็นยังไงคะแล้วมันจะกระทบนะคะทิศทางดอกเบี้ยนโยบายของไทยอย่างไรบ้าง
ครับจริงๆต้องต้องย้อนกลับไปนิดหนึ่งเนอะปัญหาภาคธนาคารนะเวลาเราบอกว่าอันนี้ก็ปัญหาเฉพาะจุด อันนี้ก็ปัญหาเฉพาะจุด แต่ทำไมเฉพาะจุดมันเกิดขึ้นตามๆกันมาหมดเลย แล้วมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่กว่านั้นหรือไม่ใช่ไหมครับนั้นดูดูภาพใหญ่เนี่ยผมว่าปัญหาเชิงธนาคารปัจจุบันเนี่ยมันแบบสภาพคล่องปัญหาวิกฤตความมั่นใจจริงๆใช่ไหมครับผมว่ายังโชคดีอยู่ว่าวันนี้มันยังไม่ใช่วิกฤตของมูลค่าของสินทรัพย์ของธนาคารที่ลดลงไปอย่างรวดเร็วเหมือนปี สองพันแปดนะยังยังไม่ใช่งั้นในการแก้ไขวันนี้ก็คือทำยังไงให้ restore confidence ได้ใช่ไหมครับเพราะดูธนาคารแต่ละคนเนี่ยที่เจอปัญหาเนี่ยนะครับ tier one อยู่ สิบสอง สิบสี่ ยี่สิบนะครับก็ยังมีปัญหามีคนแซวบอกว่าเนี่ยเหมือนกับภาคธนาคารโลกวันนี้เหมือนอยู่ใน Schrödinger cat เคยได้ยินนะเรื่อง quantum physics
คือคือ อะไรคะคืออะไรนะ
คือบอกว่ามันมี experiment บอกว่าเอ๊ะถ้าไม่เราไม่เปิดดูเราก็ไม่รู้มันเจ๊งหรือไม่เจ๊ง
อ๋อ
วันนี้มันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้งั้นผมว่าประเด็นเรื่องของ confidence เป็นเรื่องสำคัญนะครับแต่ในขณะเดียวกันเวลามันเจอปัญหาแบบนี้มันก็ทำให้ สภาวะ financial condition นะครับคือภาวะทางการเงินเนี่ยมันอาจจะฝืดลง นะครับ
อืม
คือถ้าสังเกตเนี่ยสิ่งที่เฟดพยายามจะทำในช่วงที่ผ่านมาคือขึ้นดอกเบี้ยทำ คิว ที เพื่อที่จะทำให้แก้ไขปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อใช่ไหมครับไอ้ คิว ที ที่ทำมาตลอดเนี่ยคนก็บอกว่าสภาพคล่องเยอะอยู่เลยนะครับแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในภาคธนาคารเนี่ยมันทำให้การไหลของเงินสภาพคล่องต่างๆเนี่ยน่าจะไหลช้าลงเพราะธนาคารก็จะระมัดระวังการปล่อยกู้มากขึ้นนะครับระวัดระวังเรื่องของ
อืม
counter party งั้นสภาพคล่องก็จะไหลช้าลงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ความจำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะมีน้อยลงนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าหมดไปนะครับเพราะปัญหาใหญ่ของสหรัฐในในที่เนี่ยคือเงินเฟ้อที่สูงเกินกว่าที่ธนาคารอยากจะให้เป็นนะครับเป้าส่วนใหญ่เนี่ยประมาณสัก
อืม อืม
สองเปอร์เซ็นต์
อ่า
วันนี้เราดู เทรนด์ของเงินเฟ้อเนี่ยยังอยู่สัก สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับเพราะฉะนั้นความจำเป็นในการที่จะต้อง tighten มากขึ้นยังมีอยู่
อืม
นะครับงั้นเรายังมองว่ายังไงอย่างสหรัฐเนี่ยก็คงจะขึ้นนะครับอย่างวันนี้มีประชุมนะครับเรายังเชื่อว่าอาจจะขึ้นสัก
อ่า
ยี่สิบห้า basis point นะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็ยังยังมีความจำเป็นอยู่นะครับกลับมาทางเมืองไทยเมืองไทยอาจจะเจอปัญหาที่ต่างกันไปนะครับเราเห็นเรื่องของเงินเฟ้อเมืองไทยเนี่ยเริ่มชะลอตัวลงแล้วนะครับงั้นความจำเป็นที่ต้องขึ้นต่อเนื่องเยอะๆเนี่ยนะครับก็อาจจะยังยังคงมีอยู่ต้องขึ้นนะครับแต่อาจจะมีน้อยลงนะครับทางฝั่งสหรัฐเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ตลาดน่าจะ expect ขึ้นไปคือวันนี้มีความผันผวนมากนะครับเมื่อสักหนึ่งเดือนที่แล้วบอกขึ้นไปหกนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจจะมองว่าขึ้นไปอีกสักครั้งสองครั้งก็พอแล้วนะครับแต่ว่าหลายๆคนก็มองว่าอาจจะมีความเป็นไปได้สัก
อ่า
ห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งอะไรแบบนั้นก็ยังต้องทยอยขึ้นไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขทางภาคการเงินเป็นอย่างไร
ของสหรัฐ อืมแล้วของไทยนี่ดรพิพัฒน์มองว่าน่าจะขึ้นไปสักกี่เปอร์เซ็นต์
เดิมเนี่ยเรามองว่าอาจจะขึ้นไปสักประมาณเกิน สองเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อย
อืม
นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยที่เราเริ่มเห็นสัญญาณของภาคความเสี่ยงข้างนอกเริ่มเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ความท้าทายเรื่องของเงินเฟ้อในเมืองไทยก็มีลดลงแล้วก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะหยุดแถวๆใกล้ๆ สองเปอร์เซ็นต์
คือตอนนี้เนี่ย ดอกเบี้ยนโยบาย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ดรพิพัฒน์มองว่าอาจจะขึ้นอีกสักครึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ภายในปีนี้ถูกไหมคะ
ครับ ก็คือใช้คำว่าแบงก์ชาติน่าจะปรับอัตราดอกเบี้ยเข้าสู่ภาวะปกติ
อืม
งั้นปกติอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าแนวโน้มของตัวเงินเฟ้อเนี่ยเป็นอย่างไร
อืมค่ะ
ครับของเราอาจจะเสริมนิดนึง
เชิญเลยค่ะ
ของเราเนี่ยขึ้นช้า ขึ้นน้อย ขึ้นใกล้พอแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ขึ้นน้อยกว่าชาวบ้านเขาหน่อยเพราะมันต้องดูเศรษฐกิจในประเทศเราไม่ได้ปัญหาเงินเฟ้อร้อนแรงเหมือนฝั่งสหรัฐเศรษฐกิจไทยก็ยังไม่ได้โตเทียบกับก่อนโควิดเลยเพราะฉะนั้นก็ดูบริบทในประเทศกันมากกว่า
เงินเฟ้อของเราก็เป็น cost ซะส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่าเป็น demand ร้อนแรงเหมือนที่สหรัฐ แล้วเรื่องค่าเงินเป็นไงคะพอสหรัฐจะขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าช้าลงนะคะดรมนเทพมองว่าแล้วค่าเงินดอลลาร์จะเป็นยังไงแล้วค่าเงินบาทจะเป็นยังไงคะในปีนี้
พอพอปกติเนี่ยเวลาเกิดความไม่แน่นอนในตลาดโลกทีไรเนี่ยเงินก็จะถูกดูดไปที่สหรัฐถูกไหมครับเพราะความกังวลว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาการเงินสภาพคล่องถูกดูดแต่ช่วงหลังๆเราจะเห็นว่าอ้าวพอมีปัญหาปุ๊บยังไม่ต้องรอ ให้มันลามนะเป็นเฉพาะจุดเนี่ยโอ้โหอัดฉีดสภาพคล่องแอบพิมพ์เงินขึ้นมาใช่ไหมครับแอบอัดฉีดเข้ามาเนี่ยไหนบอกจะขึ้นดอกเบี้ยจะทำ คิว ที เห็นเงินออกมาอัดฉีดเต็มที่เพราะอะไรเพราะว่ากลัวเกิดการลามพอเงินดอลลาร์มีมากถูกไหมครับความมูลค่าของมันก็เลยลดลงก็เลยเห็นดอลลาร์เองอาจจะไม่ได้แข็งเหมือนกับในอดีตในช่วงเกิดปัญหานะครับเพราะเขาเตรียมความพร้อมได้ค่อนข้างจะเร็วเงินบาทก็เลยกลับมาค่อนข้างจะแข็งค่าเทียบดอลลาร์สหรัฐอย่าลืมว่าเรากำลังพูดว่าสหรัฐยังขึ้นดอกเบี้ยอยู่นะ แต่ว่าใกล้จะถึงปลายทางแล้วล่ะนะอีกสักครั้งสองครั้งก็แล้วแต่สุดท้ายสหรัฐก็จะหยุดการขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมครับเพราะความไม่แน่นอนมันมีแต่เงินเฟ้อยังมานะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะคงดอกเบี้ยต่อเนื่องไปอีกสักระยะหนึ่งแต่คนไม่ต้องรอให้ดอกเบี้ยสหรัฐมันพีคนะแค่มีความคาดหวังในจุดนี้เงินดอลลาร์ก็จะกลับมาอ่อนค่าได้บาทน่าจะกลับมาแข็งค่าเทียบดอลลาร์สหรัฐแต่บาทจะแข็งได้แรงแค่ไหนเพราะความไม่แน่นอนในตลาดโลกยังมีถูกไหมครับเรายังเห็นในฝั่งสหรัฐฝั่งยุโรปเวลาคนกลัวเนี่ยคนก็ไม่รู้จะไปถืออะไรถือดอลลาร์กันก่อนนะครับหรือความไม่แน่นอนมันมี
ถือทองใช่ไหมคะ
หรือทองทองชอบมากเลยนะครับตอนนี้ทองวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับก็จะเห็นภาพแบบนี้แหละว่าความไม่แน่นอนมันมีพอเห็นภาพแบบนี้เราก็คิดว่าบาทน่าจะแข็งแต่ไม่ได้แข็งได้แรงขนาดนั้นเรายังมองประมาณสักสามสิบสามบาทช่วงปลายปีนะแต่ช่วงนี้อาจจะอยู่ สามสิบสี่จุดห้า สามสิบห้า นิดๆก็เป็นไปได้เพราะความไม่แน่นอนจากการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐคงต้องติดตามกันต่อนะครับ
อืมค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะดรอมรเทพนะคะนี่เราก็เลยมองแล้วนะคะเห็นว่าเนี่ยคะดอกเบี้ยของไทยเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปอีกสักครึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะในปีนี้ค่าเงินบาทในช่วงครึ่งปีหลังก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะแข็งค่าขึ้น
ใช่แล้วเสริมนิดนึงเพราะว่าบาทเนี่ยปลายปีต้องระวังนะครับเพราะว่าบาทเองเวลาแข็งทีมันจะแข็งแรงแซงโค้ง เพราะว่าบ้านเรามันมีความแตกต่างไม่ใช่แค่สหรัฐอย่างเดียวท่องเที่ยวครับเมื่อสักครู่ลืมตัวตัวสำคัญตัวหนึ่งนะท่องเที่ยวรายได้ท่องเที่ยวเกินเกินดุลบัญชีเดินสะพัดน่าจะมีความชัดเจนขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีเพราะฉะนั้นรายได้ท่องเที่ยวน่าจะกลับมาเป็นตัวสำคัญนะครับที่ทำให้เศรษฐกิจไทยฟื้นได้เร็วขึ้น
อืมเรื่องการท่องเที่ยวสำคัญมากเลยค่ะงั้นขอถามดรพัชรพลดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้เราจะมาดูเรื่องเศรษฐกิจไทยแล้วเมื่อกี้เราดูว่าสภาพแวดล้อมเป็นอย่างนี้ดอกเบี้ยค่าเงินนะคะของประเทศไทยจะเป็นอย่างนั้นนะคะทีนี้เรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยทุกคนจะมองว่าน่าจะเป็น driver ของเศรษฐกิจไทยในปีนี้นะคะดรพัชรพลมองยังไงคะ
ครับก็คงจะเป็น driver ที่ชัดเจนตัวหนึ่งนะครับเพราะว่า อย่างน้อยปีที่ผ่านมาปี หกห้า ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วแหละว่าเดือน สอง เดือนสุดท้ายเนี่ย หลาย ๆ ประเทศที่เป็น เป้าหมายของเราเนี่ยเขาก็กลับมาเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของระดับก่อนโควิดแล้วนะฮะ ที่อาจจะยังไม่ถึงก็คือจีนอย่างประมาณแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับปกติ ที่อาจจะเซอร์ไพรส์หน่อยก็คือประเทศใกล้บ้านคือไต้หวันกับญี่ปุ่นอาจจะอยู่ระดับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เยอะ เพราะฉะนั้น ในปีนี้เนี่ยที่หลายๆคนก็ประมาณการกันว่านักท่องเที่ยวอาจจะเข้าประเทศไทยสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านคนเนี่ยถามว่าไอ้สิบล้านคนที่เมื่อก่อน สี่สิบ ตอนนี้เหลือประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ สิบ ล้านนั้นอาจจะหายไปจากไหนก็ส่วนหนึ่งก็ ใกล้บ้านก็คือพวกญี่ปุ่นไต้หวันที่อาจจะช้าหน่อยซึ่ง สาเหตุเป็นอะไรเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนักอาจจะเป็นว่าเขายัง conservative อยู่หรือว่ายังอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือ อาจจะเป็นตลาดที่ที่ไกลหน่อยก็คือพวกยุโรปหรืออเมริกาที่แน่นอนว่าก็มีประเด็นทั้งเรื่องของ ค่าครองชีพที่สูงขึ้นอาจจะต้องประหยัดขึ้น ค่าเดินทางอาจจะยังแพงอยู่แล้วก็ยุโรปเองก็อาจจะมีเรื่องความกังวลเรื่องสงครามอะไรต่างๆนานา นะดังนั้น คือท่องเที่ยวปีนี้เนี่ยถามว่าพึ่งได้ขนาดไหนก็ก็ได้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าการที่นักเศรษฐศาสตร์มองว่าปีนี้เศรษฐกิจไทยอาจจะโตได้ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆอาจจะ สามจุดห้า ถึง สี่ หรือหรือใกล้ๆของอ่ากรุงไทยมอง สามจุดสี่ อะไรแถวๆนี้เนี่ย
เดี๋ยวจะถามอีกทั้งสองท่านด้วยว่าให้ประเทศไทยเศรษฐกิจไทยโตปีนี้เท่าไหร่อ่ะกรุงไทยให้
อ่า เท่าไหร่ อ่า อ่า
สามจุดห้า
อ่า สามจุดสี่ ฮะ สามจุดสี่
สี่
อ่าแต่ว่าอ่าก็คือว่า conservative นิดนึงอ่าแต่ว่าก็คือว่าภายในตัวเลขนี้เนี่ยอ่าแน่นอนว่าถ้าไม่ได้ท่องเที่ยวอ่ากลับขึ้นมาระดับประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านคนเนี่ยก็ก็คงไม่ถึงนะฮะ ดังนั้นก็คือว่าทางสิ่งที่เรามองคือว่าปีนี้เนี่ยถามว่า ท่องเที่ยวเนี่ยมองอะไรเราบอกว่าเออเราอยากให้มองเป็นท่องเที่ยวเป็นกลุ่ม กิฟต์ จี ไอ เอฟ ที นะฮะ G ก็คือ Gulf ก็คือกลุ่มประเทศตะวันออกกลางซึ่งกลุ่มนี้ ก็เรียกว่ามีมีโอกาสค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นกลุ่มที่หนึ่งคือเขา เงินล้นกระเป๋าอะเพราะว่าราคาน้ำมันสูงมาต่อเนื่องยาวนาน กำลังซื้อก็เยอะซาอุดิอาระเบียก็กลับมาเป็นมิตรกับไทยตรงนี้ก็เพิ่มชัดเจนซึ่งหลายๆประเทศในกลุ่มนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของระดับปกติไปแล้วนะฮะอ่าตัวนั้นตัวตัว G
G Gulf
อ่าตัว I ก็คืออินเดียชัดเจนตัวนี้ก็คือว่าเป็นกลุ่มที่ที่เรียกว่าเป็นที่หมายปองของของตลาดไทยนะณวันนี้นะฮะก็เรียกว่าเข้ามาก็เกือบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วน จี ไอ เอฟ ที เอฟ ที ก็คือ Far East ก็คือว่าเรียกว่าก็คือ Far East อาจจะเป็นตลาดที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วก็คือตั้งไล่มาตั้งแต่ จีนนะฮะญี่ปุ่นอะไรตรงนี้แล้วก็อาเซียนรวมไปถึงรัสเซียเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าถ้ากลุ่ม จี ไอ เอฟ ที เนี่ยกลุ่มที่เรียกว่าอาจจะเป็นเป้าหมายหรืออาจจะเป็นกลุ่มที่เราอาจจะต้องแบบทำงานเยอะหน่อยเพื่อจะดึงดูดเขาจริงๆคือกลุ่มแรก เพราะว่าหนึ่งคือเขาไม่ได้เป็นลูกค้าประจำ แต่ว่าคือเขามีกำลังซื้อสูงนะฮะแล้วก็แล้วก็จริงๆก็คือถามว่าเรื่องมิติของ รายได้หรือว่าความสามารถในการใช้จ่ายเนี่ยเขาอาจจะดีที่สุดนะครับ
อืมค่ะ อย่างนั้นนะคะเราพูดถึงการท่องเที่ยวซึ่งก็คือเป็น demand ที่มาจากข้างนอกประเทศแล้วนะคะ เดี๋ยวจะถามดร.อมรเทพหน่อยแล้ว demand ของในคนในประเทศไทยเองเป็นยังไง แต่ก่อนจะถามอันนั้น ซี ไอ เอ็ม บี ให้เศรษฐกิจไทยโตปีนี้เท่าไหร่คะ
ก็ปีที่แล้วมันไม่ค่อยดีนะฐานมันเลยต่ำนะครับปีนี้ก็เลยอาจจะดูเหมือนอู้เศรษฐกิจไทยโตดีกว่าปีที่แล้วโอ้โหมีอยู่ไม่กี่ประเทศในโลกนะที่โตดีกว่าคือเราแย่มาหลายปีแล้วไงแล้วเรายังไม่ฟื้นเทียบกับก่อนโควิดสักทีนะครับปีนี้มันก็เลยดูดีกว่าปีที่แล้วเราก็มองประมาณใกล้เคียงกันนะไม่ได้ลอกการบ้านนะก่อนหน้าเราให้ สามจุดสี่ นะตอนนี้เราก็อยู่ปรับแต่ก็ มันก็ห่วงในเรื่องของตลาดโลกนะส่งออกดูไม่ดีแต่ตอบเร็วๆแล้วกันสามถึงสามจุดสี่ เราให้ประมาณ สามจุดสี่ ไว้ก่อนนะครับแต่ว่าความเสี่ยงมันล้นเหลือเกินแต่ยังเชื่อว่าปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วไม่ใช่ว่าอะไรหรอก
ปีที่แล้วโตแค่สองจุดหกเปอร์เซ็นต์นะคะปีนี้ส่วนใหญ่ก็จะให้ประมาณ
มันแย่ ครับ
สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ ตัวหนึ่งที่เป็น driver นะคะที่บอกว่าจะโตสามถึงประมาณ
ครับ
สามถึงสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยการจับจ่ายใช้สอยของคนไทยเองเนี่ยต้องมรเทพมองยังไงคะ
ครับ ก็มาจากที่ดร.พชรพจน์พูดนี่แหละท่องเที่ยวเป็นตัวหลักทีนี้ท่องเที่ยวเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนในสมการเศรษฐกิจใช่ไหมครับส่วนใหญ่แล้วมันก็ไปจุกอยู่ตรงตัว C นี่แหละการบริโภคภาคเอกชนบอกว่าเอกชน คนไทยใช้จ่ายกันเยอะบริโภคกันเยอะไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจไทยโตที่ภาคการบริโภคไปนั่งดูนะฮะการบริโภคโตที่ไหนโรงแรมร้านอาหารคึกคักไหมฮะตรงนี้จะเป็นตัวหลักอยู่แล้วเพราะเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวขนส่งถูกไหมฮะอาหารเครื่องดื่มสินค้าทั่วไปที่ retail ทั้งหลายนะครับที่คนจับจ่ายใช้สอยกลุ่มพวกนี้รวมกันแล้วเนี่ยเกี่ยวข้องกับกำลังซื้อระดับกลางระดับบนเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยแต่พอไปดูเอ๊ะแล้วเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าเกี่ยวข้องกับอะไรล่ะที่ที่คนทั่วไปใช้จ่ายกันระดับกลางระดับล่างลงมาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่โตต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะอาจจะเป็นเรื่องรถยนต์อาจจะชั่วคราวนะฮะอาจจะเรื่องขาดส่วนประกอบอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้กำลังกลับขึ้นมาแต่โดยภาพรวมเนี่ยผมยังรู้สึกว่าปัญหาของเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันอยู่ที่การกระจายตัวที่อาจจะดูไม่ค่อยดีแต่ตอบว่าตัว driver ก็อยู่ตรงนี้แหละที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวการเปิดเมืองนะครับกำลังซื้อระดับกลางระดับบนตัวพวกนี้น่าจะเป็นตัว drive ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะหาโอกาสสำหรับเศรษฐกิจไทยก็เกาะกลุ่มตัวนี้นะครับที่น่าจะเป็นโอกาสแต่ที่บอกว่าไปได้เนี่ยแต่ระดับล่างอาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่าต่อให้เข็นได้อะไรได้ก็จะเจอเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะครับที่มันอยู่ระดับที่สูงซึ่งอาจจะต้องระมัดระวังกันอยู่ว่าคนยังระมัดระวังการใช้จ่ายโดยเฉพาะดอกเบี้ยนะที่ยังยังขึ้นไม่ยอมหยุดสักทีนะครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะมีการฟื้นตัวของกำลังซื้อของคนไทยบ้าง ซึ่งก็ได้อานิสงส์มาจากรายได้จากการท่องเที่ยวด้วย แต่ก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่สูงก็อาจจะต้องแบ่งเงินไปใช้หนี้ใช่ไหมดอกเบี้ยก็ขึ้นด้วยก็ต้องแบ่งเงินไปใช้หนี้มากขึ้นอาจจะมีเงินเหลือจับจ่ายใช้สอยไม่มากนักแต่ก็น่าจะดีกว่าปีที่แล้วใช่ไหมน่าดีกว่าปีที่แล้ว เรายังให้ให้การจับจ่ายใช้สอยปีนี้โตใช่ไหมคะโตเป็นบวก
ว่าก็ยังยังมองภาพของการใช้จ่ายภาคเอกชนเป็น key driver นะสำหรับเศรษฐกิจไทยนะครับยังไงคนก็ยังยังผมยังเชื่ออยู่นะครับว่าการเรื่องของกำลังซื้อระดับกลางระดับบนในเมืองกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นตัว drive เศรษฐกิจได้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้องห่วงเรื่องของการกระจายเท่านั้นวันนี้เราพูดถึงธุรกิจท่องเที่ยวแหมมากันเยอะใช่ไหมครับมากันอยู่กี่จังหวัดฮะกรุงเทพภูเก็ต เชียงใหม่ก็ยังไม่ได้ไปกันมากนักพัทยาต่างๆเราก็เห็นข่าวกันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะมองดูจริงๆก็ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของการกระจายตัวแต่ถ้าพูดถึงนักเศรษฐศาสตร์ชอบมองภาพรวมเนาะ macro ตัวตัวเลขนะอาจจะไม่ได้ตัวเลข จี ดี พี มันไม่ได้อธิบายเรื่องของการกระจายตามรายได้แต่ถ้าดูตัวเลข จี ดี พี อย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะบอกว่าตัว C หรือการบริโภคภาคเอกชนเป็นตัว drive อยู่นะครับ
แต่การกระจายอาจจะไม่ได้ทั่วถึงนะคะ ทีนี้ tourism ก็เป็นแค่หนึ่ง sector นะคะดรพัชรพจน์คะมี sector อื่นๆไหมเพราะเห็นดรพัชรพจน์เนี่ยท่านทำตัว industry analysis ด้วยนะคะก็อยากจะให้มองหน่อยว่าอย่างปีนี้เนี่ยนะคะ industry ไหนนะคะที่มาแรงนะคะอาจจะรวมถึงการลงทุนที่มาในเมืองไทยด้วยใน industry ไหนที่มาแรงนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับ ก็จริงๆก็ต้องดูจาก global trend ก่อนนะฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันปี หกหก หกเจ็ด ที่เขามองกันเนี่ยก็คือว่าการการ switch กลับจากการบริโภคสินค้าเป็นการบริโภคบริการ
อืม
นะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย global trend มันไปทางนี้ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า tourism ของเราเนี่ยมันมันชัวร์อยู่แล้วแหละว่าเป็นเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าถ้ากลับมามองฝั่งฝั่ง industry อื่นๆเนี่ยถามว่ามันมีมีอะไรบ้างนะฮะก็เรียกว่าก็คงจะต้อง ดูก่อนว่าแล้วเทรนด์ใหญ่ๆของมันคืออะไร ซึ่งเข้าใจว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะได้ยินกันเยอะเลยว่าเทรนด์ใหญ่ๆคืออะไรนะดังนั้นอาจจะขอ preview นิดนึง แน่นอนว่าเรื่องของเศรษฐกิจสีเขียว
อืม
เรื่องของ บี ซี จี Economy เนี่ยก็ จริงก็เรียกว่าก็เป็นเทรนด์ใหญ่ ซึ่งถามว่าประเทศไทยเนี่ยทำไมเราถึงกล้าพูดเรื่องนี้เยอะ เพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมามันก็เห็น ค่อนข้างชัดอยู่ว่าตรงนี้มัน มันก็มีมีแรงขับเคลื่อนมากพอสมควรนะในในมิติของสินค้าที่เราผลิตแล้วก็ส่งออกหรือว่าเป็น part of of the chain เนี่ย พวกธุรกิจที่เป็นผลิตสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตรงนี้นะก็ก็มีโอกาสที่เติบโตมากพอสมควร นะครับ
เช่นเช่นอะไรบ้างคะที่แบบเป็น
อย่างเช่น
low carbon ใช่ไหมคะ
อย่างเช่นโดยเฉพาะเรื่องของอาหารอันนี้อาจจะชัดสุดนะมีตัวอย่างค่อนข้างเยอะตั้งแต่ เรื่องของพวก alternative protein ที่มาจากพืช นะครับอันนั้นก็ชัดเจนหรือแม้แต่บางอย่างที่เป็นโปรตีนที่มาจาก สัตว์ที่เป็นทางเลือกอย่างแมลงอะไรตรงนี้ก็เป็นสินค้าส่งออกนะฮะแล้วก็จริงๆที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารที่เป็นทางเลือกต่อสุขภาพตรงนี้เนี่ยก็ก็มีค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆไม่ใช่เฉพาะอาหารของของคน แต่อาหารสัตว์และอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เรียกว่าในช่วงที่ผ่านมาที่ เราเห็นตัวเลขการส่งออกเนี่ยมันก็มีการเติบโตต่อเนื่องนะครับเราก็เข้าใจว่า หลายๆบริษัทที่เป็นระดับใหญ่ๆเนี่ยเขาก็เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ตรงนี้ค่อนข้างเยอะคือดังนั้นธุรกิจเหล่านี้เนี่ย มันก็จะคงจะเป็นตัวที่พยายามช่วยที่ ขับเคลื่อนเราไปได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย เรียกว่าการลงทุนใหญ่ๆในประเทศที่เกิดที่จะต้องเกิดขึ้นที่ เพื่อนำไปสู่ไอ้ transition ตรงนี้ก็จะมีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงานไฟฟ้าต่างๆที่จะต้องตามมาคือดังนั้นเนี่ย เทรนด์การลงทุนตรงนี้ยังไงมันก็จะเกิดขึ้นนะฮะเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันอาจจะอาจจะหายหายไปบ้างนะครับก็ต้องยอมรับว่า global slowdown ส่งออกที่มันชะลอลงไป ประกอบกับ cycle ของเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ที่มันอาจจะ out of cycle ตอนนี้เนี่ยมันก็คงทำให้การลงทุนหรือการส่งออกของสินค้าเหล่านี้มันมันชะลอลงไปคือดังนั้นตรงนี้ portfolio ของของภาคอุตสาหกรรมไทยก็คงต้องอาจจะต้องกลับมาสิ่งที่มันอาจจะดู ไม่ไม่เซ็กซี่มากนักก็คือพวกเกษตรอาหารตรงนี้ที่อาจจะเป็นสิ่งที่ เรียกว่ายังยังพอที่จะไปได้ในช่วงข้างหน้านี้นะครับ
ค่ะจริงๆก็รวมถึงที่มัน low carbon ก็รวมถึงรถ อี วี ด้วยใช่ไหมคะที่มาเราเห็นการลงทุนมากมายที่มาจากต่างประเทศจริงๆหลายหลายการลงทุนที่มาต่างประเทศก็คือย้ายมาจากประเทศจีนก็มีนะคะที่ relocate มาก็หนึ่งในประเทศที่เขาชอบมานะคะก็คือประเทศไทยด้วยนอกเหนือจากเวียดนามแล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างที่ดร.พชรพจน์บอกใน industry ที่มัน low carbon เนี่ยเขาก็อยากจะมาเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยเรามีนโยบาย บี ซี จี เรามีพลังงานสะอาดอะไรเงี้ยนะคะที่ให้เขาใช้ได้ทำให้เขาไปสู่นะคะไปสู่ product ที่ low carbon ที่เขาอยากจะผลิตได้ด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรามี positive factors ใช่ไหมคะที่เราพูดหลาย ๆ อย่างแล้วที่จะเป็น driver ของเศรษฐกิจไทยนะคะเป็นปัจจัยบวกที่อยากจะให้ดรณะลองพูดมั่งความเสี่ยงนะคะอาจจะสรุปสรุปก็ได้ที่เราพูดมาว่าความเสี่ยงเนี่ยที่เรามองเห็นเนี่ยในอนาคตยังมีอะไรบ้างคะ
ครับก็ถ้าเกิดเรามองทิศทางเศรษฐกิจไทยนะครับผมก็มองว่ายังไงก็คล้ายๆที่เราคุยกันน่าจะเป็นปีที่ฟื้น
จี ดี พี growth เท่าไหร่นะคะ
ใกล้ๆแถวๆนี้ครับสาม สามเปอร์เซ็นต์ครึ่งบวกลบแถวๆนี้นะครับผมคิดว่าประมาณนั้นแหละนะครับแต่แต่สิ่งที่เห็นก็คือฟื้นเนี่ยมันมีฟื้นอยู่สาม
<laughs>
สาม สามประเด็นนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งเนี่ยมันยังฟื้นกลับมาไม่เต็มที่
อ่า
นะครับปีนี้น่าจะเป็นปีแรกในรอบสามปีที่เราระดับ จี ดี พี เราเพิ่งจะกลับไป สองพันสิบเก้า นะครับ
ค่ะ
เหมือนกับเราแช่แข็งตัวเองไว้นะเราตกลงไปในหลุมนะครับเรากำลังปีนขึ้นมาเนี่ยยังไม่กลับไปหลุมหลุมเลยนะครับแล้วก็ ถึงว่าฟื้นไม่เต็มที่เนี่ยนะครับปัญหามันก็คือว่าหลายๆภาคส่วนเนี่ยนะครับยังยังโดนแช่แข็งอยู่เลยนะครับวันนี้เราจะเห็นแบบกลุ่ม เอส เอ็ม อี กลุ่มหนี้ครัวเรือนกลุ่มอะไรต่างๆที่ความสามารถในการสร้างรายได้เนี่ยมีปัญหาอยู่งั้นการฟื้นยังคงค่อนข้างเปราะบางอันที่สองที่ดร.มนเทพว่านะครับเป็นการฟื้นที่ไม่เท่าเทียม
อืม
นะครับเราจะเห็นภาคบริการจะเป็นตัวผลักดันที่สำคัญนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับเราจะเห็นเมื่อกี้อย่างที่ดร.มนเทพพูดถึงนะครับการส่งออกจะเป็น key risk ที่สำคัญอย่างน้อยในช่วงครึ่งปีแรกนะครับเราเห็นการส่งออกติดลบนะครับเราเห็นการติดลบเนี่ยติดลบมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับครึ่งปีแรกเชื่อว่าน่าจะติดลบอยู่ก็หวังว่า ครึ่งปีหลังเนี่ยพอจีนเปิดเศรษฐกิจโลกกลับมาเริ่มจะดีขึ้นนะครับก็น่าจะพยุงตัวกลับขึ้นมาได้แต่สิ่งที่จะทำให้เกิดผลก็คือ ภาคบริการดีแต่ภาคการผลิตอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับก็เป็นการฟื้นแบบ
อืม
ห่วงหน้าพะวงหลังอยู่นะครับอันที่สามนะครับก็คือนอกจากฟื้นไม่เต็มที่นะครับฟื้นไม่ทั่วถึงแล้วเนี่ยยังต้องใช้ว่าฟื้นแบบห่วงๆนะครับ
ห่วงนะ
ฟื้นฟื้นแบบมีห่วงนะครับคือคือ อย่างที่เมื่อกี้ ดร.กุ๊กพูดถึงนะครับว่าแนวโน้มเศรษฐกิจโลกเนี่ยถึงวันนี้ยังไม่ใช่ถดถอยนะยังไม่ถดถอย
อืม
นะครับแค่ชะลอตัวอยู่นะครับแต่หลายคนก็บอกมีความเสี่ยงที่มันอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยได้นะครับแล้วก็ความเสี่ยงที่เราได้ยินมานะครับอย่างเช่นประเด็นเรื่องของ ภาคการเงินประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะยิ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้ไอการที่เศรษฐกิจโลกจะชะลอจะชะลอเนี่ยนะครับอาจจะมีความเสี่ยงที่จะชะลอเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแต่ผมยังเชื่อนะครับว่าอย่างที่เมื่อกี้คุยกันนะครับว่า ภาครัฐนะครับธนาคารกลางต่างๆเนี่ยวันนี้มีเครื่องมือนะครับมีบทเรียนนะครับแล้วก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยให้เต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัดฉีดสภาพคล่องแบบไม่จำกัดนะวันนี้ คิว อี อยู่ในทุกกระเป๋าเลยนะครับพร้อมที่จะยกมาใช้
ที่อเมริกาเนาะ
ถ้าถ้ามีถ้ามีความปัญหาความจำเป็นในอเมริกานะครับวันเมื่อคืนนะเจเน็ตจะเล่นพูดถึงการอาจจะต้องขยายการประกันเงินฝากนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับแล้วก็ทำให้ปัญหามันหยุดนะครับปัญหาเฉพาะตัวไม่ให้มันลามไปหาเฉพาะตัวคนอื่นเรื่อยๆนะครับงั้นในการสร้างความมั่นใจเนี่ยเป็นประเด็นที่ที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับแต่ความเสี่ยงนะครับก็ยังมีนอกจากจากภาวะเศรษฐกิจปัญหา geopolitics นะครับวันนี้เราเห็นอะไรแปลกๆเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐทะเลาะกับจีนจีนไปคุยกับรัสเซียนะครับซาอุคุยกับ
อิหร่าน
อิหร่านเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นในโลกนะครับมันมีการปรับเปลี่ยนขั้วอำนาจอะไรกันหรือไม่หรือว่าประเด็นที่มันจะแตกปะทุเนี่ยมันจะรุนแรงแล้วมันจะกระทบเศรษฐกิจไทยอย่างไรนะครับผมคิดว่านี่มันก็เป็นประเด็นที่ที่ค่อนข้างสำคัญ ปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อนะครับก็ยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่นะครับว่าถ้ามันแก้ไม่ได้เนี่ยไอ้ปัญหาต่างๆของภาคการเงินอะไรต่างๆ สมัยก่อน playbook ง่ายมากนะครับเวลามีปัญหาลดดอกเบี้ยเลย
อืม
นะ คิว อี ต่อเนื่องใช่ไหมครับวันนี้ด้วยเงินเฟ้อที่ยังสูงอยู่นะครับไอ้การแก้ไขปัญหาเนี่ยก็ยังคงต้องระมัดระวังนะครับแล้วพอมันมีความต่างของเรื่องของอัตราดอกเบี้ยในแต่ละประเทศเนี่ยนะครับความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนก็จะตามมานะครับ
อืม
เราเริ่มออนเทพพูดถึงเมื่อกี้ว่าไอ้บาทจะแข็งแต่เราเห็นแบบบาทไปเที่ยว สามสิบแปด ลงมา สามสิบสองจุดห้า กลับขึ้นมาโอ้ผมว่าเราแทบจะไม่เคยเห็นความผันผวนอยู่ในระดับแบบนี้นะครับเพราะไอ้ความไม่แน่นอนความปัญหาต่างๆที่มันอยู่ใน global context นะครับแล้วก็ไอ้ความไม่เหมือนกันในแต่ละประเทศเนี่ยมันยิ่งทำให้ความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นนะครับงั้นประเด็นพวกนี้ผมคิดว่าเราเราอยู่ในโลกที่มีความไม่แน่นอนเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการคาดการณ์อะไรเนี่ยนะครับก็ต้องเชื่อนักเศรษฐศาสตร์ with the grain of salt นะครับ <laughs> คืออย่าเชื่อมากนะครับ
คือคือคือเชื่อให้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหมือนเหมือนไปดูหมอดูครับเรา
โอ้ โห
เราเรารู้ตอนนี้เดี๋ยวอย่างอย่างเมื่อกี้ที่เมื่อกี้ ท่านประธานพูดถึงนะครับว่าที่เราเลือกมาวันนี้เราก็ วันนี้แม้กระทั่งเราดูสถานการณ์วันนี้ก็ยังมีความไม่แน่นอนใช่ไหมครับถ้าเกิดเราพูดเมื่อสามเดือนที่แล้วก็อาจจะไม่ได้มีประเด็นพวกนี้โผล่ขึ้นมานะครับงั้นการเปลี่ยนแปลงปัจจัยเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันเป็นเพิ่มขึ้นเยอะนะครับงั้นวันนี้ก็ก็ต้องบริหารความเสี่ยงต้องกระจายความเสี่ยงมากๆเลยครับ
ค่ะเราก็พยายามมองไปข้างหน้าเท่าที่เราสามารถจะคาดการณ์ได้ดีที่สุดนะคะ
ครับเอ๊ะแต่ฟังดูมันมีแต่ความเสี่ยงต่างประเทศทั้งนั้นเลย
มี
ใช่คืออย่างที่ว่าผมว่า
เดี๋ยวนะ มีอะไรนะส่งออก geopolitical risk ดอกเบี้ยนะค่าเงินเศรษฐกิจข้างนอกเฮ้ยในประเทศคุณไม่ครับไม่ไม่ลืมพูดเรื่องหนึ่งนะ
ภาวะเศรษฐกิจข้างนอกอ่า เป็นเป็นเรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
ความ มันเป็นเรื่องหนึ่งนะที่ที่
ต้องใช้คำว่าไม่กล้านะ
ไม่ไม่ขอโทษขอโทษถอนถอนแล้วกันถอนนะมันเป็นเรื่องหนึ่งนะที่ความเสี่ยงเรากำลังมากันเนี่ยเมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งประกาศยุบสภา
อ๋อครับ ครับ อ๋อ
เรากำลังจะมีเลือกตั้งความเสี่ยงการเมืองอะ
เป็นเป็นไงครับคิด
เอาไม่มีใครยอมตอบเลยอ่ะ <laughs> อ่ะอ่ะไหนๆก็มาแล้วนะไม่ยอมให้ผมพูดหลายปีแล้วนะอ่ะความเสี่ยงการเมืองเนี่ยเรากำลังมี
เดี๋ยวจะมีกระทะมีอะไรอยู่ข้างหลังไหม
ไม่ไม่มีฮะความเสี่ยงการเมืองนะเราหลายปีก่อนเลือกตั้งรอบที่แล้วเราบอกว่าเฮ้ยเชื่อมั่นในเทฟลอนไทยแลนด์นะเศรษฐกิจไทยกระทะเหล็กคือจะบอกว่ามันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่มันไหลลื่นนะไม่ติดก้นกระทะคนก็ยังมากันท่องเที่ยวกันได้นะครับยังลงอาจจะรอการลงทุนก็ได้เพราะบางคนไม่ไม่มั่นใจความเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คืออาจจะไม่มั่นใจอาจจะชะลอการลงทุนที่เราอาจจะคิดว่าจะมี
อ๋อครับ
relocation ทั้งหลายอาจจะเลื่อนไปก่อนแต่คนที่เขารู้จักประเทศไทยดีเรื่อง อี วี เรื่องอะไรเขาก็มากันต่อแต่เรื่องหนึ่งนะครับที่อาจจะมองว่าคนขาดความเชื่อมั่นหรือเปล่าหรือการต่อเนื่องของนโยบายหรือเปล่าหรือแม้แต่งบประมาณที่บอกว่าจะไม่ทันไตรมาสสี่อาจจะทำให้เศรษฐกิจไทยชะลอก็ชั่วคราวนะอาจจะระมัดระวังในเรื่องของโครงการใหม่ๆแต่อาจจะมองนิดนึงก็ได้มุมบวกหาอะไรบวกๆบ้าง
อืม
เงินที่มันสะพัดมากขึ้นอย่าลืมว่าเศรษฐกิจไทยวันนี้ขาดการกระจายตัวระดับล่างวันนี้ภาคเกษตรรายได้ก็ยังไม่ค่อยดีนะรายจ่ายเยอะมากนะฮะคนเองระมัดระวังการใช้จ่ายอาจจะมองก็ได้ว่าอาจจะมีเงินกิจกรรมเศรษฐกิจหมุนกันในช่วง เลือกตั้ง
อ๋อค่ะ
กิจกรรมเศรษฐกิจนะฮะก็อาจจะหมุนในช่วงเลือกตั้งอาจจะเห็นเงินสะพัดมากขึ้นคนใช้จ่ายมากขึ้นนะครับแต่มันทำได้แค่ชั่วคราวนะรอจนกระทั่งมีนโยบายมีมาตรการอะไรออกมาแต่ก็หวังเรื่องของนโยบายต่างๆเนี่ยอาจจะผลักดันให้เกิดเศรษฐกิจชุมชนที่เข้มแข็งคนกล้าจับจ่ายใช้สอยแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ที่อย่างยั่งยืนในอนาคตนะครับ
ค่ะ อืม
เอ๊ะได้เลือกแล้วจะได้ตั้งไหมฮะ
จบเลยจบเลยหมดเวลาแล้ว
อ๋อครับ
เราจะเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ เดือนพฤษภาคมนะคะ จะได้เลือกเราจะได้ตั้งไหม เดี๋ยวอันนี้เราก็นะคะค่อยไปดูกันนะคะ แต่ยังไงนะคะไม่ว่านะคะรัฐบาลจะรูปร่างหน้าตาแบบไหนก็ตามนะคะ สิ่งที่สำคัญสำหรับประเทศไทยเราก็ยังย้ำอยู่ว่าเราจะต้องนะคะเปลี่ยนทรงประเทศไทยนะคะ เพราะว่ามันมีเมกะเทรนด์หลาย ๆ อย่าง ซึ่งเราจะคุยกันนะคะในช่วงต่อไปของสัมมนานี้ ซึ่งมันไม่ไม่ไปไหนนะคะ ไม่ว่ารัฐบาลเราจะเป็นใครก็ตามนะคะหนึ่งก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศนะคะภูมิอากาศเนี่ยมันกระทบเราแน่นอนนะคะ อันที่สองก็คือเรื่องเทคโนโลยียังไงมันก็มาแน่นอนนะคะ แล้วอีกอันนึงที่เราอาจจะใช้ประโยชน์ได้ก็คือเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลไหนมานะคะ วันนี้ที่เราสัมมนากันเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์นะคะเป็น input ให้กับรัฐบาลนะคะที่จะมาได้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านนะคะที่ฟังเราในวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงพอดีเลยนะคะ ก็ขอส่งไมค์กลับไปให้ทางนะคะทางอาจารย์นิธินันท์ค่ะ